นี่นี่แหมอันนี้นี่ อันนี้แค่น้อยบางน้อย บาง บายเบา ยูนิโค
โอ้โห ครับผมตอนนี้หมูผมกับป้านักท่องเที่ยวนะครับผมกับป้านักท่องเที่ยวมาถึง ภูเลาะโฮมสเตย์ครับวันนี้ ปีเก่าเป็นปรับปรุงในเรื่องของ ภูมิทัศน์สวยงามขึ้นจัดนะครับแปลกหูแปลกตาขึ้นแหมน้อยแต่งามขึ้นครับเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันตอนนี้ครับ นักท่องเที่ยวเขาเป็นได้ม่วนก็ โอ้มากี่ตีแล้วนี่ สี่แล้วเนาะนี่ตีที่ห้าแล้วนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจิบกาแฟชมวิวตรงบนนะครับเนาะ โอเคครับเชิญเลยครับ นี่ครับ สี่ตีนะฮะสี่บรรยากาศแล้วนี่เดี๋ยวเราจะพัก กินกาแฟชมวิวกันตังบนสักน้อยก่อนที่เราจะไปผาแดงนะครับ ก้อยๆขึ้นนะครับเด้อมีลาว กับจับขึ้นแล้ว อ่าก้อยๆก้อยๆขึ้น อ่าก้อยๆขึ้น อ่าบนพุ่นเลยอ่ะบน เอาใครจะกินข้าวก็ขึ้นไปนั่งกินทางบนได้เลยซื้อกาแฟกินได้เลยครับ นี่ฮะ คนแม่ใจแอลแม่ใจครับนี่ ปางปูเลาะ นี่ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว สวัสดีครับ <laughs> มาจากที่ไหนครับนี่
เมืองนะฮะ
อ๋อครับผม <laughs> นี่ครับเมืองพะเยา โอ้นี่มีการทำราวจับขึ้นตัวนะฮะ โอ้ ทำเสร็จเร็วมากครับ นี่ นี่ <laughs> ไหวครับแม่ ก่อยๆขึ้นเด้อ อันนี้ ตะกี้ได้อู้กับอันปีเก่าผู้เราะก็ มีไอเดียว่าจะทำเป็น รางหลอก ส่งนักท่องเที่ยวขึ้นตัวนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการออกแบบเป็นได้ห้องอะไรงามก็ เหมาะแหละไอ้นะพอละ นี่ฮะห้องพักก็ บรรยากาศดีสวยงามนะ อาลีเข้ามาพอแล้วนะเขาเนาะ
บ้านอาหมอกบ้านอากัด
ครับ
มานอนได้พอดีเลย
ห้อง ไทยด้านในนะครับเปิดห้องน้ำ
อ่านี่ครับ
ครับจะมีน้ำอุ่นมีอย่างเนาะครับ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นตัว บรรยากาศห้อง
ใช้เข้าได้ครับแทนทางได้
อ๋อได้ครับสักหน่อยก็ได้สัก
พอครับ โอเคครับ
อ่า เพื่อท่านผู้ชมอยากจะดูครับบรรยากาศ
จะมีห้องน้ำ
ห้องน้ำโอ้สวยงามครับ
ห้องน้ำมี น้ำอุ่นด้วยนะครับ
สะอาดสวยงามมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ ห้องแต่ใดครับราคา
ห้องอ่าประมาณสักแปดร้อยนะเจ็ดแปดร้อยนะครับ
เจ็ดแปดร้อยอ่าตอนหนึ่งหลัง
ครับผม มันจะมีไอ้เตียงเสริมครับ
อ๋อ
ท่านนี้สองท่านเนี่ยนี่เนาะถ้ามาสามท่านก็เสริมนี่ได้
อืม
ครับผม
สามคนนี่สบายมาก
ครับสบายมากครับ
อ่าสบายมาก
เหมาะเหรอคนไซเหมาะขนาด
ถ้ามาเป็นครอบครัวนะจะห้องแฟนนี่ก็ได้ครับมีสองหลังสองห้องเนาะกันกลาง
เหมาะกะ อ่า นี่ครับ ครับ
ถ้ามาเดียวแบบ ครอบครัวสักสองคนนี่บนครับเป็นหลังเนาะมันจะส่วนตัวน้อย
อ่า ครับแต่นี่มันอยู่ห้องแฟตติดกันเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ราคาก็จะประมาณเจ็ดแปดร้อยตอนหนึ่งหลังนะครับ
ครับผม
อ่า ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ติดท่านเลยมั้งครับเนี่ย
มีครับเบอร์นะครับ
อ่านี่เลยครับศูนย์แปดสามเจ็ดเก้าสี่เก้าแปดหกแปดครับ
อ๋อศูนย์แปดสามเจ็ดเก้าสี่เก้าแปดหกแปด
นี่ครับภูเราะโฮมสเตย์ อ่าโอ้โห
ไปขึ้นไป
อันนี้ยังเก็บเพิ่งเพิ่งทำเสร็จเลยยังไม่ได้เก็บนะถ้าเสร็จเมื่อวานก็
เซ็ต <laughs> เซ็ตตะวะนะครับเนาะ
สียังนี่
นี่ นี่ครับมีราวจับขึ้นมาตัว
ขึ้นได้ใจเย็นๆอ๋อนี่ลุมนี่เป็นห้องน้ำก็
นี่
เดี๋ยวห้องน้ำครับ
อ่าห้องน้ำอยู่นี่ครับ
ได้ครับห้องน้ำครับ
เดี๋ยวยายเข้าห้องน้ำก่อน
นะครับ
ครับ
ขึ้นไปเลย
เข้าห้องน้ำเราขึ้นฟังปุ้นเลยได้นะครับ
อ่าตั้งปุ่นก็มีคันไดขึ้นนะ
ครับ
อันนี้ครับ พี่ พี่เกามันบอกว่าเอาใจคนอายุเยอะเดี๋ยวผมน้อยจะทำล้างลากขึ้นละ
ทำล้างทำลอกกันเนาะ
<laughs> อ่าทำหลอกดึงนักท่องเที่ยวขึ้นนะผมต้องได้ เปียงขึ้นมา
โชเฟอร์บริการหน่อยเนาะ
นี่ครับมาบนนี้ต้องกินกาแฟปางปุเลาะกันนะครับนี่
เอเอเขาเรียก
มานี่
ห้องน้ำลงตั้งดูหันได้นะครับ
กาแฟเอสเปรสโซ่อะไรมีนะคะ ค่ะ กาแฟดำกาแฟร้อนมีค่ะ ได้เลยค่ะ มีเยอะอยู่
ข้างบนนี่มี ชาหอมมืนลี่ไว้
กาแฟตีปากเลาะดู
ต้อนรับตัวเอง
จะจะจะบอกให้มีที่นะครับเนาะ มันมีรสชาติแบบกินครับ
หรือว่ามันมีนมสองอย่างนมเย็น
หอมดีชานี่
ชานี่หอมครับ
ครับหอม
อืมเหมาะแล้วแหละ
ครับ
นี่
อร่อย
สดให้ดูหน่อยกาอะไรนี่ ฮ้อนนะ
กำลังร้อนร้อน
<laughs>
รอแป๊บหนึ่ง
ครับต้องเป่าด้วยนะอ่า
หอม
อ่าใครยังไม่ได้กินข้าวเตี๋ยเอาข้าวมาแก้กินได้เลยนะครับเขาจะพักนี่
อิ่มแล้ว
สักหน่อย
ตะกี้ย่ำ
กินกินแกเลย
กำกินเตโรดมานั่งกิน
กี่กินอยู่รถพู้นแล้ว
กับ
ก่อน
ต้องคนเขามันล้อมไว้ก็เอาก่อนเลยกัน <laughs> เดี๋ยวมันมีแหมตีหนึ่งล้ออันปลาเมียง
ว่าไปปลาเมียง
ปุ่นมีข้าวกล่อง
เออปลาเมียงกับผาแดงกันได้ก่อนนะ
ผาแดงก่อนครับ
ถึงผาแดงก่อน
เออนั่นน่ะว่า
อ่า
เพราะวันวันนี้เขาจะไปตีของพี่กุลนั่นก็ครับ
อ่า
ตีโฮมสเตย์ของป่าเมียงก็
ครับตีปุ่นตีอันปีเหมยอ่ะอันมันก็
อ๋อครับน่าจะพี่กุลครับ
ครับอ๋อครับ ว่าผมสั่งข้าวกล่องไว้ให้ซาวกล่อง
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งมือแม่ไปกินปุ่น
โอ้แจ๋วแจ๋วครับ
ครับ
นั่งนั่ง
อ่า
เอาน้องกินไหม
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะฮะ ก็เติมพลังวันนี้มีคั่วกุ้งมีไข่ต้มมีปลาหมึกทอด อ่าตะกี้ห้องต้องครับมูแม่แม่บนรถไปละน้อยหนึ่งละอันนี้ขอจัดเต็มเต็มน้อยนะฮะ
เพิ่มกินกะ
กินข้าวด้วยกันนะครับไอ้ชัย
ครับขอบคุณครับ
ครับ
มาน้องมากินข้าวด้วยกัน
ผมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาเลย
เขาผมยุ่งกับพี่เหมยแต่ปล่อยมันขายกันนะไม่ก่อน <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม